สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวน้ากันแกงน้ำไม้พ่อแม่พี่น้องหนึ่งผักบงอันนี้กับก้อยกุง้งกุ้งก้อยก้อยกุ้งกุ้งก้อยก้อยกุ้งเสร็จแสสบายดีสวัสดีพี่น้องมามากินข้าวน้ากันแกงน้ำไม้ลวกผัก,กไปกว้วยกุ้งนอนเฮ้อห้องกินกนีกา อันตรายโอ้กินมะพริกวมาหนึ่งพี่น้องมีผักอีหูมเลยเนี่ยแ่บทองมะเกนชินมูแซบนน่มะเกือนน่มะชะดีต่อไปพุ่นติดกแข็งหรือไม่จะบปกินมากินที่นี่หรอเอ๋าคึ้นคัดกันเอา คนมาก,กินแกงน้อไม้คนมาก,กินพักพักกหุ่มไปเลื่อน,นหมูคนฮักไข่สองสามงาน้าน,ป,นปูไอ้หุ่มก็ได้กินได้พี่น้องเยอะเลยนะตัวมันใหญ่อ ัใส่ฟงเป็นบอลเป็นทูนเป็นยังก็เป็นติดพี่น้องต้นมะม่วงต้นมะมันก็เห็นต้นมะใหญ่นี่ถั่วหัวกินข้าวพี่น้องเลย เั่ากินโซเรนกันนะแกียนูไม่แค่ไหนเขียเสฮิตใจมักขึ้นหน่อยมามันเนกิดร่างทางลิง้นมันเป็นจีกีฝุ่นได้ ลีนเนยกับน,น้ำสาดตรงก็มันมาในญีิปุ่นเมามานตั้งชนนแดงบุมีอญปุ่นเหยจะมันมานตัดหนาเนอะเช่นทางเขาก็ดูดอีกดู่นี่บือบวดจ้ะญี่ปุ่นมันมปิวอยู่มีคนล ยันรูดพุ่นคนได้ไม่ไปนอนในเมืองก็น้อยรูดตามเส้นทางบางเมืองก็บบุ้มมี่บางเมืองก็บ่มีเมืองแคน้อยอยู่ในมีทางข้างนนบเร่โบเร่เปลือกน็อกกิมการอยู่ในเมืองนี้ไปตามเมืองบางเมืองก็บ่มี่บางเมืองก็บ่มีรถตูดุบ้มี่มกับยักษ์กกล้วเขาโบเร่ไปอยู่มีทางน้นคือหกสั่งขาย อ้าวยู่อันตบมาเด็กกันดิอ๋อไปวางอยู่ปุ่นอนีุ่นอนหัดกะหูอยู่แต่ว่าวงเมืองบางรัดมันกะบ่มีกันยังไงน่ะพวกไม้อันนั้นงาไม้ฮัตตะเคืองกันยังเห็นอยู่นี่นั่นแหละจ้าจอมพลกอยู่เมืองนี่เพื่นเทดซาดนี่อยู่อันพระเวนกะบ่มีลูกน่ะบอก ก็มีโดดดูด้วเมืองนี่สะอาดนแบบมัมีโดดดูดดูดขี emperor, ้ดินกีฟุ้งวิ๊ดแยมสน่กกระดู๊ดแยมสโน่กับโดดไทยสนโน่นะ เบิ้จพี่ดามั้งฮะเคยดาอันดียวมด่อน่ได้ยยังไงวได้ยอยู่แต่ว่ามันมันยเม่นน่น่หมอกสาลูมาขึ้นมือว่านก่อนเช็ดอนนี้มีแค่เดียวอันละขึ้นเดียวอันน่อกสาลงโอเคแม่่ว้นมาบัดหอ chắc nghe không có khơi trà thì và vị kia này sẽ kép mạnh mạnh sẽ kép bớt bớt ra này kép bớt đi khập mà cứ nhôn luôn chứ <laughs> mà bèo cái nhanh tên tụt đẹp vợ chờ vay chín này mình, à. mình muốn nhàng đã nội đi ในกบตัดพินาอาคุณอะพินาอาจาร b ์จะด้กินอีเขาก็เกณฑ์น้อหมกับเขาจะาด้หมักเพิ่งน้องเอามาคลืออ่อนกับน้น Kẻ nhanh dài nhanh tốt nè nhanh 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 Cái nhanh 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 หนึ่งมากุ้งผู้นึงมาโนมัยแตก็หวานกันแล้วก <abord> <relie> <t> ็มาแกโนมัยก <t> ินข้าจ้าไม่ขุดนะบริเกันไหวแกยำนี่นะขดเอาไปัวเมไว้ไว้นกูป็นกินนะแก็บทลเป็นกินเท มันจะเป็นเผาๆท่ากิลโลเขาเอามาขายอยู่อเมริกาเนี่ยมันดูนแ่ะมันดุลน้ละมันร้าย,ายมันร้ายร้ายเขาขวน,น,นจะไม่จะไปแช่น้ำมันกันดักหรอก พวกขามามาขายเนาะเขาซื้อน้ำถ่หนึ่งเนาะจงาไหน้ำมันหนอนมกน้ำมันลายมอเกียงนมมันเออมันมันแฉะดะเนมหม่ เขาแรงพี่หน่อยเลยเลวดาขวายระคำรงแรงเลยูกเช้ามาเมื่อหอดแต่บ่ปัญญามโฮูอ่ะ้หอดที่บอกจมุมเนยเจ็ดงวงไปมันหอดนะเจ็ดมุงคืนมันไปหนออกไปหกงมเลยจะมาหอดเดือไ่ เล่นรดไวเท่าแก่มากขึ้นย่านนะครับรดไวพ่อแม่เป็นเนาะแต่ก่อนโอ้ตัวเล่นรดหนึ่งเชื่อสิแปดสิบเก้าสิบเยียบถึงร้อยจนหนึ่ง <c oughs> ได้ทิเก็ตเลยเต็มร้อยเลยพ่อแม่เป็นเนาะ รถนั้นมันเป็นทูเวยเนาะมาตาฟอริดารถตำรวจแรนพังนั้นแรนตัดเข้ามาใส่เลยเอ้ยเสียทีขาดจันมันอันนั้นกันลอยปลาย,ลยช่องดักเมียบอกว่าแร่งสากแฮะคนว่ะ ด้านี่มาเหลติเก็ตเดือลยโดดออนเ้าเช้เช้อคุนบอกคุณ大นว่้เหนเขาตักเข้าหหลายคนกินแล้วบอกจะเข่าป็นถุเดดเลยเราจะร้ายืังแก่ตัวมากนะบุก้าครับไวขึ้นย่านนะพ่อแม่ทนนาน แต่เขาเอยู่สาวสามสิบปีนะตู้ตู้หลักมันมาบไหนตอนพิ่งซื้อรถใหม่พี่เนาะเป็นอยากลองรถเดนัวดักตั๊ใหม่จะยันขึ้นยังไงตัวรถเปอรโฟเวียวยังไว้รุ่นอยู่ชสหาปี แดนไฮเบตมันงน่ายดิโดดง่ายทางมันแห่นสนนดีพ่อแม่ปเป็นเนาะแ่นคือนั่งยวนในเขื่อนเนาะที่มันเขื่อแนแซ่บวู้ดๆแต่ว่าถนนดีบุ๊มีมคุม้มมีบ่อนถนนว่าทางแห่นแ่นได้จุดอะไรที่เก่ง <c oughs> กัดบ่อเดนได้ได้ติเกแดนเบิง้งคือซาซาเ<ม> <laughs> บิ้งเข็มมันขึ้นหอยแปดสิบเก้าสิบแปดสเกาถนนทางเวมีจะเข้าไฮแลนด์เจ็ดสิบหนึงกินแซงยีแปดสิบยังได้อยู่แซงเ่าแซงกันขึ้นนกะำหนนเปนเจอดสิ เขาเรียกว่าเขาจับเขาตรวจกับโบแมนเนีย่ยงนาะเขาไว้ป้องกันชีวิตเ่าแหละยันเขาตายวอสันซะกทีหนึ่งตอนเขาไปโคดิดาเนาะรถคันหนึ่งไอเด็กปีนซองซามรอบรถเราเนาะเขาอัน รถเขาปีนเนาะโบ,บมีไปตายจะค้นเน้พ่อแม่พี่นอ้องเขาออกมานั่งอยู่ทางนอกรถเป็นะรถซ้ายการมาไบบรแลมาไรปีนตีนซีขึ้นพา้าแต่บาคนบเจ็บแต่แต่แต่สิเจ็บอยู่ยแต่บ่ตายเนาะพวกวัยรุ่นนะ่ะน้อยนักเรียนนะพ่อแม่พี่นอ้อง อ้างคอยอย่างพูเทนเดซร์สี่ mm hmm. แกตัวมาระยานในบัตรนะครับหลดคู่มือคอยไป mm hmm. โอ้บูเบิร์ตครับบูเบิร์ตสิบแบบอย่าล้วทิ้ม้วบูเบิร์ตหลากหลายพจน์ ปริ้มให้นกบ่บ,บ,บ่ขานออกไปเจ็ดนาที่สามกินใบโคตดลูก <c oughs> เปนี้ขับไปขับรถเจ้หน่นอยขับไป <c oughs> ตัวน้อยตัวใหญ่คือกัน <c oughs> ยากนีแปลนของเขาพอบอกเลยลูกจะแล่นไว้ไลยสโลโลงแน่คือสโลโลงลงยุ่งทวมบอกปีกโดนไปดนรถไปกันเล่งกันอีกู <c oughs> ้วดิ้นน้อยเนี่ยว่าเขาขาวไปใช่ไหมิบอัดหนึกหน่กินนกเป็นน้ำห <c oughs> มื่นที่กินมันเนาะ <C> e <at> หนึ่งพักอีหุู่พอดีเป็นเนาะพักอีหุฮูพักบงุงใส่หมักใส่ด๋อยบูดีนว่วยพอกินเนี่ยในอน่อนเก็บมาละแบบเนี้ยเป็นเบอร์เดินซูนูมันมันเป็นสลิปลงก่อนายมันเป็นน้ำไอลงนะแบบนันพ่นโต๊ะแล้วมันมันเย็นนะมัน,นไม่เป็นไอโอว่าจะปิดกันอย่นมันี้ย มันทีรมามันหนาวเลยกับบ่แม่พี็ม่หรอมันกิดเม่อานแดดเก,ก่มเนีะมันเห็ดใบไม้ร่นใบไ,ไม้เหลืองขึ้นมาเนี่ยเย็นๆน,น้อยนึงแบบตื่นมาเนี่ยมาสอบก็เป็นแดงขึงเหรอว่อาไอเดนพักเขาตายอยันนั้นมันบอกได้บอกอีกว่าโรคชูนโรคใจมันหายสิบปลายคุณ บักชะดีก่อนพี่น้องกินข้าวโบทกะบ, <c oughs> บักชะด้วย <c oughs> พี่อกินด้วย <c oughs> อ่ะเฮ้กี่แท้พอละเอากินวโบดก,ก็ได้ถิ่งนะพี่น้อง năm ngàm mặc loài, phải... phát này nội, nó giờ vẫn kìm bộ ngam, ngam. À. mặc, mặc đi là còn mặc sơ cái nhám lại buộc đặt kẹp อองมากินเท่ทุกหน่อยหน่อยเ่หน่อยมก็จะเต็มตายุ่นี่ยกิมวมากินกับแจ้วกับจ๊เอาไสิบิบไสิบิโอเคนงกินก็ไปกินนกจอที่ เอาก่อนเผาก่อนแองเซงงับอยู <laughs> Then, course, ่โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแหงแล้วพี่น้องเด้อมากินเข่ากันแสบน้ำกันแสบอยู่เวลากินแกงหน่อไม้เพม่คนพี่น้องกต่มานั่งกินน้ำกันนี่นะครับแต่แสบแต่นัวนะพี่น้องแกงน่อไยคนแกงน้อยมากขนาดอาหารจุดยอดของอันคนลาวคนเอเชียอะไรเนาะไปจุกุจุกคนมาแกงหน่อไม้อยู่ดีมีแหงโชกเอ๋ยมาในลำใหม้ด้วยพี่น้อง สบายดี